คริสเชื่อว่าความเป็นเด็กมีอยู่ในตัวเราทุกคนค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บมันไว้ได้นานแค่ไหน เตรียมพบกับนมถั่วเหลืองสูตรใหม่ ที่จะทำให้คุณทึ่ง เร็วๆนี้
Tiger! Tiger!
พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือด้วยสูตรเฉพาะจากตราเสือบรรเทาอาการปวดเมื่อยยืดหยุ่นได้ ขอแนะนำแผ่นปิดหลังบรรเทาปวดตราเสือ
ชอบดูหนัง
AIS ลดได้ครับ
ชอบความสะดวก
AIS ลดได้ค่ะ
ชอบความอร่อย ชอบช็อป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ชอบความอุ่นใจและความใส่ใจเป็นพิเศษ
AIS ยินดีให้บริการค่ะ
พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า AIS
I say you don't know me, and if you wanna know me, be original and always love the things you do. No, you don't know me. I know who I am. Y'all ready for this?
กลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ วันนี้สีลมพญาไท M Project
มีเปอร์เซ็นต์สูงไหมครับที่
สูงค่ะ 3 เดือนแรกดอกสูง 1% 3 เดือนต่อมาสูงขึ้นเป็น 1.5% 3 เดือนสุดท้ายสูงถึง 2.5% สูงไหมคะ
เงินฝากประจำพิเศษกรุงศรี Step Up 9 เดือนถึง 15 ตุลาคมนี้
Double Mint Mint เม็ดอมปราศจากน้ำตาล Double Mint Mint สดชื่นเย็นนาน มั่นใจ 2 เท่า
ขอแนะนำกลิ่น Black Currant และกลิ่น Spearmint
ที่ผ่านมาเราลดปริมาณขยะขวดแก้ว สูงเท่ากับตึกใบหยก 7 ตึก โดยนำไปผลิตเป็นฉนวนกันความร้อน เราลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่ากับการดูดซับของต้นไม้ 24 ล้านต้น หรือ 3 เท่าของป่าเขาเขียว โดยนำลมร้อนเหลือทิ้งจากการผลิตปูนซีเมนต์กลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้า ตัวเลขเหล่านี้เกิดจากกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน SCG Eco Value จาก SCG
อุ๊ย magazine ถ่ายรูปเราอะได้เลย หน้าไม่มันอยู่แล้ว ใหม่ Clean and Clear Deep Action สูตรสารสกัดจากข้าว เพิ่ม 3 พลัง ดูดซับความมัน
Clean and Clear Deep Action
พบ Clean and Clear โฉมใหม่ ปิ้งในราคาพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
แม้วันนั้นก็สวยเนียนได้ ด้วย Laurier Super Ultra Slim บางสุดแค่ 1 มิลลิเมตรแต่ซึมซับมากถึง 200 เท่า และโล่งสบาย ขอแนะนำความยาวใหม่จากญี่ปุ่น
Laurier
Yamaha Spark Nano
ทนทานไม่จุกจิก
จริงครับ Spark Nano คันนี้ช่วยบ้านเราได้เยอะ ทนทานใช้งานทั้งปีไม่จุกจิกประหยัดสุดๆ อึดเรียกพี่ขนาดนี้คุ้มเงิน คุ้มงาน คุ้มนาน
Yamaha Spark Nano ใหม่
สองคนนี้อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนมาก ไม่เชื่อดูเด็กคนนี้ได้ ใหม่ฟิล์มกรองแสงโอโซนกันร้อนกัน UV 99% ให้ในรถเย็นสบาย
Sizzler ขอแนะนำเมนูสุดคุ้มใหม่ Pepper Pork Loin Steak เนื้อหมูคัดพิเศษ ราด Pepper Sauce สูตรเฉพาะ นุ่ม เสิร์ฟพร้อมสลัดบาร์
เลือกอย่างเด็ดเลยนะ
สวยเลือกได้นี่จ๊ะ
ที่ Sizzler
คนมักคิดว่าจันเสียเงินกับผมเยอะ จริงๆ แล้วจันได้อนุภาพ 3 คุณค่าบำรุงจาก Rejoice 3 in 1 ผมสวยทำไมต้องจ่ายแพง
ครบทุกเทรนด์ทุกจินตนาการในงานรับสร้างบ้าน 2010 พบกับบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำกว่า 40 บริษัท พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษสุด 18-22 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ตลอด 10 ปี แห่งการเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการพิมพ์ เราไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อที่สุดแห่งคุณภาพ และวันนี้แค่เพียงนิ้วสัมผัสก็สั่งพิมพ์ภาพถ่ายได้ง่ายๆ จาก iPhone ตอบรับทั้งไลฟ์สไตล์สุดล้ำ และยังมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อรองรับงานธุรกิจโดยเฉพาะ 10 ปีที่นำรอยยิ้มแห่งความภูมิใจ 10 ปีของผู้นำด้านยอดขายอันดับหนึ่ง
Canon, delighting you always.
บางคนเดินทางเพราะหน้าที่ บางคนเดินทางเพราะความคิดถึง ทุกจุดหมายคือความสุข ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่ทำให้เรามีผู้ร่วมเดินทางก้าวสู่ 100 ล้านคน และเป็นสายการบินที่มีเส้นทางบินหลากหลายเส้นทาง วันนี้เราให้คุณเดินทางกับเครื่องบินลำใหม่ ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท สำรองที่นั่งตั้งแต่วันนี้ถึง 18 สิงหาคมนี้ที่ airasia.com
มีเชือกไหม เอาเชือกมัดดีกว่า ทำอย่างนี้บ่อยๆเหรอครับ เวลากางเกงหลวมมาเหรอ
จะรังเกียจไหมถ้าเกิดจะถอนขนจมูกเส้นนี้ให้อะปึ๊ดนี่ครับนี่ออกแล้ว
เลี่ยหลาย
ปลาร้าบองยังช่วยสร้างรสชาติตามแบบฉบับอีสานกำลังผัดได้ที่เลย ว่าแต่ทำไมคุณอูใส่เครื่องของวุ้นเส้นเยอะขนาดนี้เนี่ย
เห็นไหมฮะมือเขา นี่
มันผิดด้วยหรือที่ฉันจะรัก ใครสักคน
ปล่อยให้ข่าวเสียหายแบบนี้ขึ้นหน้าหนึ่งได้ยังไงกัน
เหตุผลใด
แกเอาน้ำตาลไปซ่อนที่ไหนฮะไอ้เรื่องคลิปหลุดนั่นน่ะจะเอามาเป็นเหตุไม่ต้องแต่งงานกับน้ำตาลก็ได้
เห็นกับตัว พี่เป็นช่วยทำเหมือนว่าเราเนี่ยรักกันจริงๆได้ไหมคะ
พี่ไม่เคยรู้สึกอะไรกับน้ำตาลทั้งนั้น อย่าทำอะไรบ้าๆนะน้ำตาล
ปล่อยน้ำตาลนะน้ำตาลอยากแค่
คนที่ผมรักมีคนเดียวครับ
รักเหรอคะ ทุกคนมันก็หลอกลวงด้วยกันทั้งนั้น
ถึงแม้ต้องเป็นแบบนี้ คนไม่ดีที่รักเธอ
คอยดูนะ เจ้าคือได้สาสมเลย
เพลงรักริมขอบฟ้าเร็วๆนี้ทางช่อง 3
มื้อเช้ารับวันใหม่มื้อสบายก่อนเข้า
ใหม่แม็กโจ๊กไก่ร้อนๆจากแมคโดนัลล์เพียง 29 บาท พิเศษอร่อยกับทุกเมนู และซื้อกาแฟกูเม่เพียง 9 บาท 23-11 นาฬิกาถึง 30 กันยายนนี้
17 11
เวลาเจอผมแตกปลายอ่ะ ตัดตัดตัดทิ้งให้หมดไปเลย พอนุ่นลองแพนทีน ลืมกรรไกรไปได้เลยค่ะ
แพนทีน Generation ใหม่
ปัญหาผมแตกปลายของนุ่นตอนนี้ดีขึ้นเยอะ นุ่นใช้จริง แล้วก็ได้ผลดีจริงค่ะ
แพนทีน
ครบทุกเทรนด์ทุกจินตนาการในงานรับสร้างบ้าน 2010 พบกับบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำกว่า 40 บริษัท พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษสุด 18-22 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
อ้อมเจอครีมหนึ่งค่ะ ที่ผ่านการทดสอบว่าให้ความชุ่มชื่นสว่างใสเท่าแบรนด์ชั้นนำในราคาต่ำกว่าครึ่ง ก็ Olay White Radiance ไงคะ ที่จุดประกายให้ผิวสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซน
โอเลไวท์เรเดียนซ์
ส้มแท้ๆไม่ได้อยู่แค่ในไร่ แต่วันนี้ความสดชื่นไปกับพลอยทุกที่ ก็นี่ไงน้ำส้มคั้น On the Go จากทิปโก้ อร่อยจากส้มแท้ๆน้ำส้มคั้น On the Go จากทิปโก้ ที่ไหนเมื่อไหร่พลอยก็สดชื่นได้เต็มร้อย
สู่มิติใหม่ ครั้งแรกของโลก กับประสบการณ์แบบ 3 มิติ Samsung 3D LED TV ปรากฏการณ์ใหม่ของเทคโนโลยีทีวี
จองที่นั่ง 14F ไว้ค่ะ นั่งตรงไหนดีคะ อ๋อ 14E ถูกบุ๊กออนไลน์ไปแล้วอะค่ะ 15E แทนได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ ถ้าจะขอเปลี่ยนที่นั่งเป็น 15F นี่ได้หรือเปล่าคะ ได้สิคะ
เช็คอินทุกความรู้สึกดี ๆ ไปกับเรา Bangkok Airways Asia Boutique Airline
ยิ่งสกปรกยิ่งเหม็นอับยิ่งดี เพราะคืนนี้เอาซิลเวอร์นาโนมาทาซักช่วยขจัดแบคทีเรียล้ำลึกตั้งแต่แช่ซักตากใส
หอมสะอาด
เปาซิลเวอร์นาโนสูตรซักกลางคืนไม่ง้อแดด
บันไดไหม โป๊ะ อุด อุด ไหวอะป้า ในโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 ประกอบไปด้วย แคลเซียม วิตามิน จุลินทรีย์โยเกิร์ต และกรดอะมิโน เป็นห่วงอะ
Dutch Mill 4 in 1 ประโยชน์ครบ 4 ลองดิ
พบความงามที่โลกตะลึง ใหม่ แป้งมิสทีน Number One Pearl Gold ผสมผงทองคำแท้ ช่วยให้ผิวหน้าดูเปล่งประกายไปอีกขั้น พร้อม Oil Catcher ช่วยดูดซับความมันทุกช่วงเวลาที่ใช้ ใหม่ แป้งมิสทีน Number One Pearl Gold
มิสทินมาแล้วค่ะ
ให้เธอมั่นใจได้ชัวชัวร์ถ้าอยากมีรถต้องที่ชัวร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนไม่ต้องกลัวชัวร์ทุกอย่าง service ดูแลให้ทั่วไทยเลือกโตโยต้าชัวร์ก็มั่นใจได้ขับอะไรที่ชัวร์ชัวร์
ถ้าเป็นรถใช้แล้วคุณภาพดี คริสมั่นใจโตโยต้าชัวร์ค่ะ
โตโยต้าชัวร์ความคุ้มค่าที่โตโยต้ารับประกัน
สองคนนี้อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนมาก ไม่เชื่อดูเด็กคนนี้ได้ ใหม่ ฟิล์มกรองแสงโอโซนกันร้อนกัน UV 99% ให้ในรถเย็นสบาย
แรงเกินซีซีมีโอ 125
กลิ่นฉุน ออกฤทธิ์ช้า ก็ต้องรอ ไม่อยากรอ ต้อง Magic Clean Power Strong แรง แต่ไม่ฉุน ออกฤทธิ์เร็ว สะอาด ไม่ต้องรอ Magic Clean Power Strong
Magic Clean
แกงจืดหมู
ไก่
หมู
ไก่
แม่คะเฉลย
รสหมูลูก
เห็นไหมพ่อหมูฉึกฉึก
ไก่ฉึกฉึก
หมูฉึกฉึก
ไก่ฉึกฉึก
ขอโทษนะคะ ฟันมีปัญหาเหรอคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
แต่ถ้าต้องการปกป้องแบบครบสูตรแค่เกลืออย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ ต้องนี่คอลเกตเกลือสมุนไพร สูตรผสานพลังฟลูออไรด์รวมประโยชน์จากเกลือสมุนไพรและฟลูออไรด์เพื่อการปกป้องอย่างครบสูตร ดูหนังให้สนุกนะคะ ไปคอลเกตเกลือสมุนไพรเพื่อการปกป้องครบสูตร
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
I miss you dancing, miss you dancing with me every day.
คนหรือเครื่องจักร <laughs> คิดจะพัก คิดถึง คิดแคท
ใช้ครีมกันแดดเหมือนกันปกป้อง UV ได้ไม่เท่ากันหรอกค่ะพลอยใช้ L'Oreal UV Perfect SPF 50 PA ++ อย่างต่อเนื่อง เพื่อการปกป้อง UV เต็มประสิทธิภาพ ใหม่ UV Perfect SPF 30 สูตรเนื้อ matte สำหรับผิวมันง่ายค่ะ
หรูมีสไตล์ หัวใจสปอร์ตเดียวกัน Mazda 2 Sport Sedan ใหม่
ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อ
อ๋อ <laughs> เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้กันมาตั้งนานแล้ว
สี่ครับท่าน
ตอนนี้เจ้าสาวก็ได้ท้องแล้ว
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว Double A ฉลองครบรอบ 10 ปี พิเศษซื้อ Double A ต่อเนื่อง 10 เดือน แถมฟรีอีก 1 เดือนถึง 31 สิงหาคมนี้ โทร 1759
Creativity changes the everyday. เปลี่ยนมุมมองอย่างสร้างสรรค์ได้ทุกวัน Sony Alpha NEX Series.
Sony.
ดูนั่นนี่เสื้อขาวเสื้อขาว
ขาวจั๊วอยากจะขอเป็นแฟน
เจ้าเหรอ
พี่เขาฟังรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
เข้าถึงกุ้งทุกคำ ใหม่คามี่ซุปเปอร์ชิมรสกุ้งเข้มข้น 2 มุม 2 ปีโค้ก17 บาทที่7-Eleven ถึง 25 กันยายนนี้
ความสามารถต้องวัดได้ ผิวที่ดีขึ้นต้องวัดได้เช่นกัน
การนิเย่เมนทูโบไลท์ออยล์คอนโทรลสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวและแร่ธาตุธรรมชาติ ผิวดูใส ไม่มัน
วัดได้
ท้าให้ลองครีมการนิเย่เมนทูโบไลท์ออยล์คอนโทรลใหม่แบบซอง
เพราะเราใส่ใจ
ในเนี้ยมีความฝันกับความมุ่งมั่นอยู่เต็มๆ เราพกพาไปได้ทุกที่ มีความฝันและความมุ่งมั่น ก็ไปถึงทุกจุดหมาย เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นและ Music One Present Hitman David Foster and Friends Concert 25 ตุลาคมนี้ เอิบอิ่มไปกับหลากหลายเพลงฮิตจากเดวิดฟอสเตอร์ เจ้าของเพลงดังผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินระดับโลก พร้อมเพื่อนนักร้องคุณภาพ เริ่มจำหน่ายบัตร 14 สิงหาคมนี้ สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น Music One ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และ BEC t e r o Entertainment
อยากให้ผิวดูมีชีวิตชีวา ต้อง Deep Clean
Neutrogena Deep Clean Energizing สูตรแร่ธรรมชาติ ทำความสะอาดล้ำลึก
ผิวมีชีวิตชีวา รู้สึกได้จริง
สะอาดล้ำลึกกว่าที่เคย ด้วย Deep Clean Foam ใหม่จาก Neutrogena
ยามาฮ่าสปาร์คนาโน
ทนทานไม่จุกจิก
จริงครับ Spark Nano คันนี้ช่วยบ้านเราได้เยอะ ทนทานใช้งานทั้งปีไม่จุกจิก ประหยัดสุดๆ อึดเรียกพี่ขนาดเนี้ย คุ้มเงิน คุ้มงาน คุ้มนาน
ยามาฮ่าสปาร์คนาโนไม่
ผู้ชายต้องโชกุบุสึฟอร์เมนสะอาดสดชื่น มี IPMP ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียสาเหตุของกลิ่นกาย พิสูจน์ความพอใจด้วยยอดขายอันดับหนึ่งที่ผู้ชายเลือกใช้ คุณล่ะ ลองหรือยัง
รับเนื้อหรือไก่ดีคะ
มีปลาไหมครับ
รับเนื้อหรือไก่ดีคะ
วันนี้คุณเลือกเองได้ที่ Air Asia พบหลากหลายเมนูสุดหรู โอ้โห อิ่มอร่อยเลือกเองได้ ประหยัดขึ้นสั่งล่วงหน้าง่ายๆ ที่ airasia.com
เพราะความรู้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในห้องเรียนเท่านั้น ขอเพียงเปิดใจใฝ่รู้ ก็เรียนรู้ได้อย่างไม่รู้จบ การปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่2คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ
น้ำหวานต้องการเป็นนางเอกที่แสนดี
เลิกเล่นละครได้แล้วนะปลดฉันจะกระชากหน้ากากของแกออกมาเอง
ไม่มีคนรู้เด็ดขาดเลยนะคะว่าน้ำหวานทำศัลยกรรมมาก่อน
เฉาจนได้เป็นดาราแล้วนี่
แต่ยังไม่ดังจะเฉามากกว่านี้อีก
อย่าค่ะ ถามจริงหมอมองไม่ออกเหรอคะว่าคุณพีทเป็น
ผมฟังคำนี้จะอ้วกอยู่แล้ว
เกมนี้ฉันยอมแพ้
ถ้าหมอแฉได้ตายไม่ดีแน่ฉันแหละดาวค้างฟ้าดวงต่อไป
ตัวประกอบอย่างฉันน่ะ จะเกิดมาเพื่อฆ่าดาราดังอย่างคุณฉันจะไม่ยอมให้คุณมาแทนที่ฉัน
ระบำดวงดาว เร็วๆนี้ทางช่อง 3
อนุภาพลดเลือนจุดด่างดำที่ทุกคนรอคอยเมลานินแวนิช
ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจากเมลาโนบล็อกช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ใหม่ L'Oreal White Perfect Double Essence ผิวดูกระจ่างใสขึ้น White Perfect Double Essence จาก L'Oreal Paris
คุณครับ รู้ไหมว่าการสะสมของแบคทีเรียสามารถนำไปสู่การเสียวฟันได้
จริงเหรอครับ
งั้นมาดูฟันของคุณกัน นี่คือการสะสมของแบคทีเรียครับ ลองใช้ Colgate Total Sensitive ใหม่
ลดการสะสมของแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง พร้อมลดการเสียวฟัน
ใช้มาหรือยังครับ
ครับ
งั้นมาดูฟันของคุณกันอีกครั้ง เห็นไหม แบคทีเรียลดลงเยอะเลย
อาการเสียวฟันก็ลดลงครับ
Colgate Total Sensitive ลดการสะสมของแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง Colgate ยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
แรงเกินซีซีมีโอ 125
ยำยำเต็มเต็มสวรรค์
เอาเครื่องไป
เสียงใครอ่ะ โอ้โห
กุ้งเน้นเน้นปลาหมึกเน้นเน้น
อร่อยเต็มเต็มครับ
ยำยำเต็มเต็มเนื้อเน้นเน้นอร่อยเต็มครับ
ธนาคารธนาชาตินำความยิ่งใหญ่สู่ประเทศไทย ด้วยการแสดงสดสุดอลังการในรอบ 65 ล้านปี Walking with Dinosaurs เผชิญหน้ากับฝูงไดโนเสาร์ขนาดยักษ์เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตจนตะลึง รามลั่น Impact Arena 17-21 พฤศจิกายนนี้ นำความยิ่งใหญ่สู่ประเทศไทยโดยธนาคารธนาชาติ น้ำดื่มตราสิงห์เมืองไทยประกันชีวิต สแน็คแจ็คและ BEC Tero Entertainment นี่คือแมตช์สุดยิ่งใหญ่ที่ประกาศศักดาบนแผ่นดินไทย เชียร์มันสะใจ กับสุดยอดนักเทนนิสชั้นนำระดับโลกใน PTT Thailand Open 2010 25 กันยายนถึง 3 ตุลาคมนี้ จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทปตทจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ลาคอส บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น ร่วมสนับสนุนโดย
ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามีรังแค แต่พอได้ลองทดสอบ อึ้งไปเลยค่ะ เลยหันมาใช้ Head and Shoulders หลังสระครั้งแรก รังแคที่มองเห็นได้ลดลงค่ะ ดิฉันพิสูจน์แล้วเชื่อใจได้ ไม่ลองด้วยตัวเองดูล่ะคะ
Head and Shoulders
ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2010-2011 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไก่เดือยทองของอังกฤษ บุกไปเยือนยังบอยส์เบิร์นที่สวิตเซอร์แลนด์ คืนวันอังคารที่ 17 สิงหาคมนี้ เวลา 1:30 น.ทางช่อง 3
เรื่องราวความยิ่งใหญ่ที่ผ่านสู่สายตา บทบาทของนักแสดงชั้นนำระดับเอเชีย ทุกวันเสาร์อาทิตย์ 17:45 น.และเตรียมพบความยิ่งใหญ่ที่รอการพิสูจน์อีกครั้ง เร็วๆนี้ทางช่อง 3
ที่สุดแห่งมหากาพย์มวยไทย สังเวียนเกียรติยศของ 16 แชมป์มวยไทยจากทั่วโลก ไทยไฟท์ 29 สิงหาคมนี้ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก